สวัสดีครับ วันนี้ WatchTutor จะมารีวิวนาฬิกาแบรนด์ Breguet นะครับ ซึ่งรุ่นที่เราจะรีวิวก็คือรุ่น 3810 ST เป็นตัว Type XXI นะครับ แบรนด์ Breguet เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 1775 ซึ่งประวัติศาสตร์ยาวนานมาก จนถึงปัจจุบันก็น่าจะอยู่ประมาณ 250 ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันอยู่ในเครือ Swatch อยู่ในระดับนาฬิกาตัว Luxury ของเขานะครับสำหรับเรือนนี้หน้าปัดก็จะอยู่ที่ประมาณ 42 มิลนะครับ ความหนาตัวเรือนอยู่ที่ 15.2 มิล สำรองพลังงานได้ 45 ชั่วโมงนะครับ ตัวหน้าปัดก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ด้านในเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์อยู่ 3 อันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูฝั่งซ้ายก็จะเป็นตัววินาที ฝั่งขวาก็จะเป็นตัว 24 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าโอเค ณ ปัจจุบันเนี่ยอย่างตอนเนี้ย 8:30 นมันเป็นเวลา 2 ทุ่ม หรือเป็นเวลา 8 โมงเช้าอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวจับเวลาที่นับเป็นชั่วโมงกับตัววันที่นะครับผม ส่วนฟังก์ชันของนาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีเป็นตัว chronograph นะครับ ซึ่งในการใช้งานนี้ก็คือว่าเราก็จะกด 1 ทีนะครับ ก็สังเกตว่าตัวเข็มจับเวลาก็จะเริ่มวิ่งนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตด้านบนเนี่ยก็จะมีเข็มอีกเข็มหนึ่งที่เป็นเข็มปลายสีขาว อันนั้นก็จะวิ่ง 1 ช่องต่อ 1 นาที เช่นเดียวกับในเคาน์เตอร์ด้านล่างนะครับ พอครบ 1 ชั่วโมงเนี่ยตัวเข็มก็จะขยับ 1 ช่อง ก็แสดงว่าเราได้จับเวลามาครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับผม ส่วนในกรณีที่เราต้องการจะหยุดนะครับ เราก็กดข้างบน 1 ทีเป็นการ stop เริ่มใหม่ก็กดปุ่มด้านล่างนะครับ หรือมันจะเป็นฟังก์ชัน flyback ก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับเรือนนี้ก็คือกด แล้วก็กดทันทีเลย ตัวเข็มจับเวลาก็จะเริ่มจับใหม่อีกรอบหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของเม็ดมะยมก็จะมีขั้นตอน step เป็น 3 step นะครับ โดยถ้าเกิดขันมาอันแรก ก็จะเป็นการไขลานนะครับ อันที่ 2 ก็จะปรับในเรื่องของวันที่นะครับ อันที่ 3 ก็จะปรับในเรื่องของชั่วโมงและนาทีนะครับผม ส่วนในตัวของ bezel ก็สามารถหมุนพลิกได้ทั้ง ด้านซ้ายด้านขวา ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบ มี ref แล้วก็มีเรื่องดำน้ำนะครับ ว่าสามารถจะดำน้ำได้เท่าไหร่ นะครับผม ส่วนตัวสายหนังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นหนังแท้แท้เลยสีน้ำตาลนะครับ จะมีลักษณะนูนซึ่ง ถ้าเกิดว่ากรณีที่หนังมีปัญหาเนี่ย ผมก็เคยลองไปเช็คดูแล้ว ตัว after นี่ก็ทำลำบากนะครับ เพราะมันต้องมีตัวแกนของมัน นะครับ ก็อาจจะต้องเป็นสั่ง ใหม่จากศูนย์อย่างเดียวเลย เส้นหนึ่งที่ผมสั่งหลังสุดก็อยู่ประมาณ10,000กว่าบาทนะครับ ในส่วนของตัว buckle นะครับ buckle นี่ก็จะเป็นตัวบานพับ ส่วนบานพับก็เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไป แล้วก็ปิด ดึงออกก็ดึงออกมานะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม ขึ้นข้อแล้วก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับผม ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ โชวีเก้ ประมาณนี้ครับ ผมก็มองว่าเรือนนี้ถ้าเกิดว่ามือหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 แสนนะครับ มือสองเนี่ยก็จะหากันได้อยู่ราวๆประมาณสัก 200,000 ต้นๆ ในกรณีที่เราซื้อมือสองมาเนี่ยผมว่าถ้าตกเนี่ยก็ตกอีกไม่มากนะครับ แล้วก็ได้นาฬิกาที่ฟังก์ชันครบๆนะฮะ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาที่ใส่แล้วไม่เหมือนคนอื่นมากนัก คนใส่น้อยพูดอย่างนี้นะฮะ ผมมองว่าตัวนี้ก็เป็น ช้อยหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับเรื่องแสงก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นตัว เลขเวลานะครับ เข็มนาทีชั่วโมง แล้วก็ตัวในส่วนของ เคาน์เตอร์ 24 ชั่วโมงนะครับ สำหรับกล่องนะครับ ด้านในก็จะเป็นกล่องก็เป็นกล่องสีครีมนะฮะ นี่ ด้านในก็จะเป็นกล่องหนังหุ้มไม้นะครับ ในตัวกล่องนี้เป็นประมาณนี้ครับ มีให้หมอนมา1ใบ ครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น มีสมุดทั้งหมด 4 เล่มนะครับผม ซึ่งในเล่มนะครับ ก็จะมีบอกเกี่ยวกับพวกวันที่โมเดลนะครับ แล้วก็พวก ตัวเรือนว่าเป็นเลข ID อะไรของแต่ละเรือนนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้ เราเปิดคร่าวๆดูนะครับผม นี่ ครับส่วน อันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก คู่มือนะครับ แต่ละภาษานะฮะเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มเกี่ยวกับพวก คู่มือนะครับ แล้วก็ จะมี อันนี้ ที่จะมีเป็นซองแล้วก็ด้านในก็จะมี ตัว ข้อมูลลูกค้าของเราแล้วก็เผื่อจะมีส่งจดหมายกลับไปที่สาขาที่เราซื้อกลับมานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเล่มที่บอกเกี่ยวกับ Worldwide Distributor ของทางแบรนด์นะครับ ว่า แต่ละประเทศ Distributor ที่ไหนบ้างกี่ช็อปอะไรประมาณนี้ครับผมนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในครั้งหน้า ทาง WatchTutor จะนำนาฬิกาแบรนด์ไหนรุ่นไหนมารีวิวก็ ขอให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ